เล่มเลย เรียบร้อยครับจอดแบบเพจแล้วเสียมั้ง
เลิกละเดี๋ยวพอเธอละเดี๋ยว
ผมก็เดี๋ยวค่ะ ดับลิเดีย
เชื่อเลย
อืม มึงเรียบร้อย มึงเรียบร้อย
ไม่เลยเลยมอจีเลยจ้าจ้าจ้าหมดแท้
โอ้ยโอ้โห มันมันแต่ไปดิ
อืม น่าจะเบี้ย เลยเออเอาตัวนั้นเอานี่ เทียมอ่ะ
อืม อะไรครับ ลองกินดูนะ
ถ่ายวิดีโอ เดินมาเ
ป่ะป่ะเอาวิ่งอยู่ เปรี้ยวจี๊ด อ่า มันจะเปรี้ยวครับ มันจะอร่อย ดู อ๋อไอ้กูได้ อ๋อถูกต้องถูกต้อง แล้วบ้วนไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวบุญแล้วแต่บัวไว้
แล้วบ้วนจนเนี่ย มาละ
ม
เตรียมเฮ หืม
ว่านึกว่าข้ารู้ไปป่ะนี่
อะไร ฮะ ไม่มาจะหรอ เดี๋ยว เรียนนี่ เรียน ชาลาเบลลี่มา ใส่เช่ามาให้
ชาเบนเนี่ยเด้อ
ลองลองชาร์จดูก่อน เอาใส่ชาร์จเลย
ว่าคุยก็คุย
นี่กูลองเลย
คุย
เลยตัวไหน หูยาเนี่ยหูยาเนี่ย
แกเละนี่นี่
ไม่คุยนี่เด้อ
ช้อนนี่ ช้อนตอนนี้ ทดสอบดูครับ
ก็จะแบบอยู่แล้วเลย
มันอีทดสอบให้อยู่ได้
เออไอโฟนนั่นนะ
เออ
ไปทดสอบนั่นดู
เนี่ยโซ่เลยเนี่ย
นี่แหละ ได้แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหเตรียม
นี่ก็เลย
มีไฟฟ้าใช้แล้วครับอืม
ช่วงเลยป่ะถ้าป่ะไม่ป่ะหน่อย
หืม
นี่
มันบอกเพอเลย
เอาบอกเยอะป่ะ
มันใจได้เออ ว่าอีกอย่างโซลาร์เซลล์เฮเลแบตเตอรี่ใหญ่สบายอ่ะ ดูเราชาร์จดิ
เดี๋ยวพ่อหมดเจ้าหมดว่าว่าหมด
ตุ้ม
ว้าว
โอ้โห
พ่อหมด
สุดยอด
ได้ใช้แล้ว
ใช้ได้สบายครับเอาไปมูซะแล้วมั้ง
มูตาแล้ว
จอนมูซะแล้วมั้งจอน
มูตา
อืม
เดี๋ยวคือปิดที่เราไว้คือที่มาโอ้โหนอกเลยวะ
แหลมเลย โอเคนะครับผม เรียบร้อยหนึ่งบ้าน
วายไหมวายแล้ว
เลยอีกสองบ้าน เลยสามบ้านดิ
ปลีโอ้ดปะโช ป่วยวะนะ ป่วยแล้วเจ๊ละ
เออระบบ มันเพื่อช่วยอะไรด้วย
ฮะ
ลงยาละ
ขึ้นมาทับเลยนะ เดี๋ยวช่วยอะไรดูเดี๋ยวดูช่วยอะไรดูเดี๋ยวช่วยอะไร
เดี๋ยวช่วยเลยอ๋อตอนนี้
หมื่นห้า
เดี๋ยวกดแบตเตอรี่
ว่าเขาเลยจะบุตรสมกันเนาะ
แบตเตอรี่เราเปิดดูว่าจะ
ห้าพันยันเลย
เออเออห้าพันสี่
เ
แบแห้งเนาะ
คิววะด้วย
แต่แบแห้งนี่โทร
ครับผมเรียบร้อยครับ แต่ไม่รู้จะใช้ไฟยังไง ตอนนี้ยัง อืม ไม่รู้
เออ นมไม่นานเราตอนรับทางอ่ะเฮ้ยเรานอนทางอะไร
โอเคแล้ว
ได้ละ สุดยอดครับผม
แค่นี้แหละ โอเคครับสวัสดีครับ จอนชาร์จเลยจอน ชาร์จเลย
ใช่ครับ
เตรียมชาร์จครับผมชาร์จเต็มที่ก็เดี๋ยวนี้ แต่ก่อนนี้ขึ้นมาบ้านนี้ไม่มีที่ชาร์จเลยครับ ขึ้นมาทีโอ้โหกลัวเบ็ดหมดเดี๋ยวนี้ชาร์จให้เต็มที่ครับ เสร็จแล้วก็ต้องไปขึ้นไปบ้านพี่ชัยอีกหลังนึงครับมีหลังแรกเสร็จแล้ว
จ้ะ ชาลูกหมาคนเลยป่ะ น้ำมันคนละคนเนี่ยวิ่งเด้อ
มาชวนแล้วเนาะแล้วเนี่ยวะ
คนละโอลีเด้อ
คนละดีเฮกชูอยู่นะ
ชัวแกเลย
คนละเอามือชูเจ
เนี่ย อ่า ตะโกยรุ่นเลยจุ๊บใช่
ชอบอ่ะเออถ้าฉันเออเนี่ย
จังหวะอย่าง
ได้เลยมาดูมุกแกว่าเนาะ
ชอบเลย ชอบช่วงนี้ของใหม่
ตอนนี้อ่ะ
กลัวกลัวพังครับไม่เลยไม่กล้าเสียมันใช่จอเนี่ยวะดิ <laughs>
นี่
อืม
มาแล้ว
อ่ะ โอเคครับ จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ไว้มาชาร์จแบตกันมาขึ้นมาบนดอย เต็มทุกรูครับผม <laughs> เต็มทุกรูครับเร็วๆผมจะไปเปิดไฟ
ยกที่ราคายกที่ราคาดิ
ฮะ
ยกแค่ยกที่คาละ
ที่ไหนเนี่ย ไปขับบาเลย
กระบะ
อืม เรียบร้อยผม แต่อะไรอยู่ที่นี่นะ
ที่อย่างไม่จะยกค่ายกได้
ขับบักกัน อันนี้คือที่เขาทำ ท่อ ท่อประปา ไม้ไผ่ครับผม